อีกสักเพลง คือเวลา comeback เขาจะมี อีกเพลงหนึ่งที่มาใช้โปรโมท ที่มาใช้ขึ้น performance ด้วยใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ เพลงโปรโมทหลัก ก็ยังอยู่กับ M Countdown ของวันเดียวกันนั่นแหละ Prism อืม ชื่ออัลบั้ม อัลบั้มนี้คืออัลบั้มอะไรวะ คือ One of One เลยปะ โอเค อืม อ่า อันนี้ก็ เป็น pop pop ปน อาร์ แอนด์ บี เฮ้ย minho ทรงนี้โอเคอยู่นะ มีความเท่ มองผ่านๆนะ <laughs> แซวเล่น คุณน้อง แทมินนี่ต้องหุ่นแบบนี้อ่ะ ดีแล้ว เออแต่วงนี้ก็เป็นทรงนี้กันหมดเลยเนาะ จะมีนานๆหน่อยก็จงฮยอน โอ้ยควงตูด โชว์เซ็กซี่แหละ ใจนี่ เออ ไม่ได้ฟัง อังกอร์เลย หืม สีนี่ใช่เลยนะแท่งไฟ ชอบคอสตูมวงนี้จัง <laughs> lee taemin shinee เน็ตมันไม่แรงหรือไง <laughs> ไม่ชัดเลย โอ้ อ่ะนะ ทุกอย่างมัน มันลงตัวหมดแล้วแหละ เพราะว่าเออส่วนหนึ่งพวกนี้ก็ คือเรียกได้ว่า ทำแบบนี้จนเป็น professional แล้วอะคืออย่างเห็นชัดเจนก็อาแทมินใช่ไหมตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงตรงเนี้ยก็คือดีจนไปโซโล่เองได้อะเออแล้วก็เป็นวงหนึ่งที่ เสียงเป็นเอกลักษณ์นะ